ครับงานเหมา อ่า ไปไปไปเร็ว อุ้มจะเบียดห้างคุณเดี๋ยวได้ลมเบียดเบียดห้างอีกจักหน่อย อืมได้อยู่ เสียวสุดข้อ โอ้สิ้นปากกระบอกหัวแต่เลย สบายสบาย ไม่มีควันเลยครับ อุ้ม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  ฮะ คนไม่หนีที่ล่ะบ่บ่บ่คือคนเล่นเงินสดทุกมือเด้ ออกแรงงานมือเดียวในเงินหาหกพันโอ้ยอยู่ไสไม่สิมี ฮะ นั่นเร็ว สวยดีว่ะไปมือเดียวในเงินหาพันกว่าโอ้ หาอยู่ไสได้ฮะ เอาก็มือเดียวแม่ สิบห้าเที่ยวสินับให้หยังมันบ่เล่นสวยไหม ฮะ เออ บอกแล้วตัว เออทั้งหวานมันต่ำๆหนึ่ง มันมีแต่รถไถล่มกองมาเลยนะเขาสิเอาระดับมาเลยเขาบอกพ่อเขาสิไล่ขึ้นเสริมไหมมันต้องมาขึ้นเหยียบชั้นสองไหม นั่นละเอาเท
ไม่ยอมรับเลยเนี่ย
แมน
เรารับไปเราได้อยู่
แมน
เฮ้ย เฮ้ยเรื่องนี้แบบนี้
แมนมันไม่เขาดันขึ้นไปเลยพอพ่อไล่ปรับเลยระดับมาเทื่อเดียวมันจะไม่ได้ขึ้นเสริมยาก
ไม่เห็นอะไร มันสวยแบบไอ้ไม่ได้ต้องบอกว่ามันเพิ่งไปนาเดียวอ่ะเปิดเลี้ยวเสือแล้วมันไม่ไปเห็นนะ นั่นหยอกไปเมียนเป็นไว้ไหน เป็นเยอะกัน วันนี้เราไปในวันนี้ก็เป็นนาเดียวเลย ไอ้เนี่ยเราเป็นที่แบบว่าเราอยู่เดียวโอ้ โห เราไม่จะไปเรียกไปเลย ไปนะ
รถขนาดออกมาได้เนาะขั้น สิ่งไอ้เทคเมื่อกี้
ของอะไรมันต้องเลี้ยงตัวเลี้ยง
บอกให้ใช้ได้หน่อยมาสั่น
เดี๋ยวเราตามไปเกี่ยวไปบอกว่าเราใช้อยู่ปัจจุบัน
ฮะ
ตั้งจิตไปบอกว่าเราใช้อยู่ปัจจุบัน ไม่ว่าใช้อยู่ต้องใช้
เราก็ใส่เต็มนี่แหละขนาดเราก็ใส่เต็ม
ถ้าน้องตัวมันเดียวหลักโอ้นึงก็ดีไม่ต้องใส่หนังไม่ต้องใส่บะนี่
หุ่นมันก็จะใส่หนาขั้นหุ่นนี้เทคหุ่น มันจะบิดเขานั่นไปบ่นั่นดูดิ แต่ฝีมืออยู่
ไปได้โยกเนี่ย
ฮะ
ถ้าไปได้โยก
นั่นแล้ว
เราพูดถึงเตรียมได้โยก
มาถึงเรียนไม่โยกแต่บอกไหนไม่ได้โยกเดี๋ยวมันเข่าปุ๊บหลุด
มาดินดานเราจบเลยดิ
กระโจกเอาลงไปอีก
ก็ดินดานเปียกว่ะ
ซุ่มนี่ละพอดีแล้วมันยังบ่เป็นผง พอดีนี่ละ
นักเลย
เออ
เฮ้ยหนักเลย
หนัก ก็อุ้มน้ำเนาะ
เว้ยสนมาเห็นงานหมอเนาะไปจบไปอยู่ด้วยสิไหมแห่งกูโรเกเรก็กวนสำบัญนี่เนาะ เอ๊ะแบบเหยียบก็ไอ้เหยียบมันก็บ่อยู่เนาะ
โอ้นี่แหละรถไถขี้เดียดนี่พอดีรถไถลูกพอดี
โอ้เหยียบอะไรก็บ่ลงเนาะไปจนต้องไปเฮ็ด
เป็นไงแมคโครแมคโครผ่านเนาะ แมคโครผ่านเนาะ
ได้ไหมวะนั่นนี่
สองแสน
นี่ดีไหม ไปไปซื้อรถมาโก้เอาไปซื้อแล้วเรา
บัวเอาไหมซื้อตัวห้องมาเทกันไหม
ฮะ
เทกันบ่
โอ้ซื้อไม่เป็นป้า
โอ้บอกหาสแต็กซื้อไหม
เลยมาเทือนอย่างรถไฟรถไฟมันก็สมบูรณ์แบบล้านเปอร์เซ็นต์หมดเนาะ
เยี่ย
บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เรียน
บอกไปไม่คุยให้สองแสนมาไปชัวร์สิ
จังว่าเหลือบ่ไป
แต่สองแสนในสภาพนี้บ่
ได้ไหมวะ จังว่าเหลือ
โซ่เบิ่งโซ่ไม่ได้น่ะ
ได้ไหมแกงเหมือนราคาสรุปแล้ว
ฮะ
ได้ไหมวะ
เอาละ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 
บ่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 ได้
ไปไปไปฮอดฮอดสิไป รถไถสิรัด
ที่เรียนเนี่ยว่าสามเที่ยวเหรอใช่แล้วนี่มาเนี่ย โอ้ยเจ้าใส่กี่หันได้ทุกหัน
ใส่ด่างแน่นั่นหนาเขาแล้วด่างจักหน่อย เอาดากเอาดากเขาแล้ว
ใส่ใส่กี่หันครับใส่ใส่เลยครับใส่แดนครับ ใส่กี่นะก็ใส่